AryaFamily.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนพาร์คที่จังหวัดอยุธยานะคะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนของอาญ่าฟรีนะคะ ไม่เสียเงินค่ะ ยังไม่เสียเงิน มีแจกพัดให้คนละอันด้วยนะคะ เผื่อร้อน
ลายหมีค่ะ
อะไรนะคะ
ได้คัดรูปลายหมี
ได้พัดลายหมี โอ้โห ถูกใจไหมคะ ในนี้นะคะ ก็ค่อนข้างร่มรื่นค่ะ ต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะนะคะ ต้นไม้เยอะมาก ร่มรื่น แล้วก็วันนี้ที่เรามาฝนตกค่ะ อากาศก็ไม่ร้อน ตรงนี้นะคะ เป็นรูป เป็น เอ่อ ที่ถ่ายรูปคู่ค่ะ กับเสือ ก็มีคนรอคิวอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ค่าถ่ายรูปกับน้องเสือ สามร้อยบาท ได้รูปฟรีหนึ่งรูปค่ะ ต้องรอคิวก่อนนะคะ
รอถ่ายรูป
ถ่ายรูปใครคะ
น้องเสือค่ะ
สิงโต ถ่ายรูปกับลูกสิงโต อุ้ยเขาเดินเล่นแล้ว ตอนนี้กำลังรอคิวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับลูกสิงโตกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เป็นยังไง น้องน่ารักไหมคะ เฮ้ย
เขายังเด็ก
ใช่ ดูสิอาญ่า แต่อาญ่าอย่าเพิ่งไปจับเขานะคะ <laughs> น่ารักไหมคะ น้องน่ารักนะ ดูสิ น่ารักมากเลยอ่ะ วิ่งเล่นเหมือนน้องหมาเลย สงสัยเขาอยากออกไปข้างนอกหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้จะให้อาญ่าถ่ายกับน้องสิงโตเองนะคะ จับน้องหน่อยค่ะ น้องไม่ยอมอ่ะยิ้มแล้วยิ้มเลยลูก มองกล้องด้วยลูก มองกล้องด้วยอาญ่า มองกล้องด้วยค่ะ อาญ่ามองกล้องแล้วยิ้มลูก มองกล้องแล้วยิ้ม มองกล้องด้วยลูก บาย ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปแล้วนะคะ อย่าเข้าไปใกล้นะลูก เขาจะกัดไหมคะ ดูสิ จ๊ะเอ๋ <laughs> เหมือนน้องหมาเลยเนาะ แต่ตอนนี้เขาก็กัดได้กัดเป็นแล้วไหมคะ
แต่มันมีเขี้ยวแล้วอาจจะยังไม่กัดอาจจะกลัว
อ๋อ กลัวว่าจะเผื่อจะกัดเนาะ เพราะว่าเคี้ยวขึ้นแล้ว อืม โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ไปกันแล้ว
<laughs> ไปกันเลย ไปดูอะไรกันคะ ไปดูยีราฟค่ะ ให้เหรอคะ หนูจะให้เหรอ งั้นเอาหนึ่งถาดก็พอ อันนี้ให้แบบใกล้ชิดไม่มีไม้จิ้มเลยนะลูก หนูได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่ะไปหยิบมา หยิบมาเลย
สองอันนะคะ
มาให้อาหารค่ะ
น่ารักอ่ะ
น้องน่ารักไหม
นะคะหนูว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียค่ะ
ใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวเมียเพราะอะไรคะ
ตามันแบบตัวเมียมาก
อ๋อ ขนตามันงอนเหรอ ดูสิ ขนตางอนไหม <laughs> ดูลิ้นยาวมาก ลิ้นยาวมาก ดูลิ้น เอ้ย ดูท่าทางเขาหิวมากเลยนะคะ
เยอะเลยเหรอ
<laughs>
ทีละอันมา
เอาทีละชิ้น ทีละชิ้น
ตักไปเลย
นี่ค่ะ นี่เป็นตัววอลลาบีนะคะ คือจิงโจ้แคระ อาย่า เขาเป็นจิงโจ้แคระค่ะ ชื่อตัววอลลาบี
นะบอกเขามีลูกอยู่ในกระเป๋าด้วย
ไหน หรอ ไหนคะย่า ชี้ดูหน่อย
ค่ะตรงนั้นนะ เห็นหูไหมคะ
มีลูกโอ้ย มีลูกในกระเป๋าด้วย
หู
น่ารัก เห็นไหมคะ ดูสิ มีหูออกมาเหรอคะ
เออ
โอ
นั่น้น่ะหนูเห็นแล้ว
เห็นไหมคะ น่ารักเห็นไหม
อยากให้อาหารปลาตรงนั้น
บ่อนี้
อะไรไปมาก
ในนี้มีนี่นะคะ อาราไพมาค่ะ เป็นปลาช่อนอเมซอนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลา ปลาช่อนอเมซอนกันนะคะ อาย่าไม่กล้าจับเหรอ <laughs> กินแล้ว เดินมาดูม้าลาย อืม มีกี่ตัวเนี่ย มีเยอะเหมือนกันนะคะ มาแค่แล้วมีตัวอะไรคะ
อ
ฮะ
ออู
ออูฐเหรอคะ ใช่ นี่ม้าแคระ แล้วก็มีม้า เอ๊ะ เหมือนมันเจ็บขา เหมือนตัวนี้มันกำลังเจ็บขาอยู่นะคะ
ต้องกำลังจะเพ
ใช่ ดูขาเขาแปลกๆ ดูเขาเจ็บขา มีอูฐ โอ้ย ดูตัวนั้นนอนตะแคงเลย นู่น ตัวนู้นนอนตะแคงเลย สงสัยแบบหลับ ถ้าเวลาหลับอูฐหลับ อูฐจะนอนแบบนี้ใช่ไหม ถ้าอูฐไม่หลับอูฐจะนั่ง เห็นอูฐเขานอนตะแคงไหม
นั่น
ใช่ นอนตะแคงเลย ไป เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อกันดีกว่าค่ะ อุ้ย <laughs> ทำเป็นที่โหนเลยเหรอ ทำเป็นที่โหนเลยเหรอคะ ฮะ ระวังเสี้ยนไม้นะลูกอ่ะ ไป ไปดูซิมีอะไรให้ดูอีก ดูซิน่ารักอ่ะ
ตรงนั้นเป็นอะไร
ส่วนใหญ่สัตว์ที่เป็นเผือกเขาจะมีจมูกจะจับไอ้นี่นะลูก จะมีจมูกสีชมพูแล้วก็ตาสีแดง
สัตว์อะไรอะคะ
สัตว์ที่มีเป็นเผือกอะค่ะ
นี่ตัวอะไรอะ
ตัววอลลาบีจิงโจ้แคระเหมือนตัวเมื่อกี้ค่ะ จิงโจ้แคระ แต่ว่าตัวนี้เขาเป็นแบบเผือกอะ ก็คือตัวสีขาวหมดเลย เห็นไหมเขามีตาแดงจมูกชมพู
อะไรอะ
ไหนคะ
อยากดูตรงนั้นอะ
คาปิบาร่า นี่คือคาปิบาร่าค่ะ ก็คือหนูยักษ์ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เขามีรูปให้ดูด้วย อ่ะ เจ้าหนูยักษ์
อยากให้อาหารตัวนั้นน่ะ
เอ๊ะ เขามีให้อาหารได้ไหมตรงนี้ อ๋อ น่าจะได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันนะคะ ดูก่อน
มันน่ารักอะค่ะ
อืม ไหนตัวไหนคะ
เนี่ยค่ะ
ตัวนี้เหรอ ตัวที่เขาเพิ่งขึ้นเหรอ
สองตัวนั้นเป็นแม่ลูกกันค่ะ
เป็นแม่ลูกกันเหรอ รู้ได้ไงว่าเขาเป็นแม่ลูกกันคะ
สีมันเหมือนกัน
สีเหมือนกันเหรอคะ จะกินไหมคะนมไหนหนูลองเข้าไปให้สิอ่ะ อ่ะไป นี่ตัวนี้ก็ได้เขาเพิ่งขึ้นน่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs>
ย่าถือดีๆนะ
น่ารักจัง เป็นไงคะลูกเขาดูดแรงไหมย่า ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัว เข้าไปได้ค่ะ เข้าไปได้เลย เขาแค่หิวเฉยๆลูก อ่ะ เข้าไปเลย ให้ตัวไหนตัวนั้นไม่อยากกินให้ตัวที่อยากกินลูกนั่นน่ะอืม กินนมกินนมกินนมเขาดูดแรงไหมคะ เขาดูดแรงไหม
ไม่ค่อยแรงค่ะ
ไม่แรงเหรออ่ะงั้นหนูให้เขากินต่อเร็วให้เขากินให้หมด หนูให้อาหารไหมล่ะเดี๋ยวมาให้นมเขาเองดีไหมคะ
โอเค
อ่า อ่าหนูถืออ่าให้
อ่าป้าถือให้
เค้กให้นมหน่อย
ป๊าถือ ได้ค่ะอ่ะหนูให้อาหารเขา
มีมด อ่ะให้
ให้ได้เลย
โอเค
ไม่อยากกินนมกันแล้วอ่ะ
ไม่สนใจของหนูแล้วค่ะ
ใช่ พอได้ผักแล้วไม่อยากกินนมเลย อ้ำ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  อืมมาตรงนี้เลยอาย่ามาให้อาหารน้องกระต่ายเหรอคะ <laughs> นี่ไงมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเขาก็มาหาลูก เดี๋ยว <laughs> มากินของในตะกร้าเองเลยมาแล้วลูกมาแล้วอ่ะหนูให้เลย มาแล้วค่ะ อาย่าให้เขาที่ปากเลยก็ได้นะแต่ว่าเราจับ ตรงอีกด้านหนึ่งไงจับห่างๆ
ให้ของลูก
<laughs> ลุมตะกร้าเองแล้วเหรอ เอาดึงตะกร้าออกมาสิลูกดึงตะกร้าออกมาดิ มาลุมตะกร้า
นี้แหละ
ให้แบบนี้เลยเหรอคะอ่ะงั้นหนูไปจับเขาเลยอ่ะไปจับเขาได้เลยนะตอนเนี้ย ไหนจับสิจับสิจับไหมคะ กินกันใหญ่เลย
ขอให้อีกได้ไหมคะขอให้ หมดแล้วตั้งตรงนี้ก่อน นะ
จับเบาๆนะคะ <laughs> อืม ชอบจับอาย่าชอบใช่ไหมคะ ไปแล้วน้องไปแล้ว ตรงนี้เป็นสัตว์อะไรคะเนี่ย นี่ ตรงนี้มีโคอาที เขาบอกเนี่ย โคอาที คล้ายๆแรคคูนผสมสมเสร็จอะ เหมือนเขากำลังหาที่จะอึหรือจะฉี่อะ
ดมกลิ่น
ใช่ ประมาณว่าเขาเหมือนกำลังจะหาที่อึหรือจะหาที่ฉี่สักอย่าง หรือเปล่า เขาเดินวนไปวนมา
เขาเดินเล่นหรือเปล่าคะ
แล้วคะ เดินเล่นไม่หยุดเลยนะ อันไหนไปดูอันต่อไปสิคะมีอะไร นี่กรงนี้เขาบอกอย่ายื่นมือนะคะ เป็นลิงค่ะ ลิงโกลเด้น
ลิงโกลเด้นมัน
เขากำลังหาเหากันนะ <laughs> ดูสิหาเหาอยู่ ลิงเดบาซ่าค่ะ ดูสิมี มีผมม้าด้วยอะผมม้าปะ <laughs> มีผมตรงหัวเนี่ยสีส้มๆ
อันตรายที่
ตรงเคราเป็นสีขาว ตัวนี้หน้าตาเป็นไงคะย่า
ลิงตัวนี้เหมือนแก่เลยอะ
เหมือนแก่เหรอ มีเคราสีขาวเหรอ <laughs> นี่ลิงกระรอก ลิงกระรอก น่ารักไหม
น่ารักอะ
ลิงกระรอกน่ารักไหมคะ นี่ จับไม่ได้ เพราะว่าเต่าอาจจะกัดนิ้วเราได้ค่ะย่า เห็นไหมคะ แค่มองเฉยๆ
เอาทรายไว้
เห็นไหม
เอาทรายไว้ทำอะไรอ่ะ เขาเอาทรายไว้ทำอะไรอะคะ
ไหนคะ ให้เต่าเขานอนอยู่บนทราย เขาชอบอยู่บนทราย ไม่เอามือยื่นนะลูก <laughs> มีหมูด้วย ไหนคะ อ้าย น่ารัก
แม่ของตัวนี้แล้วก็เป็นแม่ของตัวนี้ด้วย
ใช่ ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้เหรอ
ค่ะตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้
แคะ แคระ แคะไหมคะ อาย่า
ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้ตัวนี้เป็นแม่ของตัวนี้
ไหน อ๋อ อ๋อ ไหน ตัวใหญ่เป็นแม่ตัวเล็กเหรอคะ เพราะอะไรถึงเป็นแม่อะ
เหมือนกันเลยแล้วก็โต
สีเหมือนกันเหรอ
กว่าด้วย
อ๋อ เป็นแม่กับลูกแพะนี่เอง ดู ป้าไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า ตัวนี้ตัวเมียแคท
อยู่ที่ทะเลทราย
ใช่ เมียแคท
ดูล็อกโน้นเต็มเลย
มันอยู่ที่ทะเลทราย
อ๋อ ดูสิคะ นี่คืออะไร สิงโต
ตัวนี้แหละดุแล้ว
ถ่ายรูปกับสิงโต ดุหรือยังคะ
ดุแล้วค่ะแบบเนี้ย
แบบนี้ดุแล้วเหรอ ดุแล้วจะมาถ่ายด้วยได้ไง น่าจะยังไม่ดุหรอกลูก แต่ว่าเขาตัวใหญ่แล้วเล่นกันได้แล้วดูสิ ดูเขาเล่นกัน เขามีให้ถ่ายรูปด้วยนะ ใช่ หนูกล้าถ่ายไหมล่ะ ดู ถ่ายรูปกับน้องได้นะคะ ตัวละสองร้อยบาท เอาไหมคะ กล้าไหมคะ
ป้า
ถ่ายคนเดียวนะ เพราะหม่าม้าไม่กล้า
ไม่ มาถ่ายกับหนู
ป๊าป๊าก็ไม่กล้า อาญ่ามารออะไร
มารอขี่ม้าค่ะ
รอขี่ม้า ดูนี่ขี่ม้าแคะแบบนี้แหละ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขี่ม้าแคะแบบนี้แหละ
ขี่ม้า ม้าแคะจริงด้วย
ใช่ <laughs> ยื่นหน้ามาเลย
ต้องมา
แห
นก
ไปเลย มีจุดถ่ายรูปด้วยนะคะ นี่กำลังหยุดถ่ายรูปกันอยู่ เป็นไรคะ ม้าเป็นไง
ตรงนี้นุ่มมากเลยอะค่ะ
นุ่มมากเลยเหรอคะ
แม่ลองจับตรงนี้ดูเนี่ยตรงนี้
ให้จับตรงเนี้ยอ่ะใส่หน้ากากได้แล้วลูก โอ้ยนุ่มจริงๆด้วยเนื้อเขาอะ เนื้อนุ่มมากเลยอะ เดี๋ยวเข้าไปดูนกกันนะคะ นกกระตั้ว นกมาคอค่ะ ดูอาญ่าเขาร้องใหญ่เลยอะ เป็นอะไรกัน จ้ะ โอ้ย
เอากล้องเร็วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขา <laughs> นกเอาหมวกไปเลย
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ คุณพ่อถ่ายเดี่ยวได้นะครับ
บ้าเหมาสองตัวไปเลย
ครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อืม
มันจิกจิกหัวคุณแม่ไหมอะ
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไป เอ่อ
ดูช้าง
ดูช้างใช่ไหมคะเขา
การแสดงช้าง
ใช่เขาบอกว่ามีโชว์ช้างตอนสี่โมงครึ่ง ตอนนี้สี่โมงยี่สิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน เฮ้ย ตรงนี้ก็มีสัตว์ด้วย ตัวอะไร
อุ้มหน่อยได้ไหมคะ
สิงโต สิงโตขาว ตัวที่เราอุ้มลูกเขา ตัวที่เราถ่ายลูก ถ่ายกับลูกเขาอะ นี่พ่อแม่เขาหรือเปล่า ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ใช่ไหมคะ
น่าจะใช่นะคะ
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นสิงโตตัวเมีย
ใช่ค่ะ
ดูหันหน้าหนีด้วยนะ
นอนสบายใจเฉิบเลย
สนุกไหมคะวันนี้
สนุก
เหนื่อยไหม
ไม่
ไม่เหนื่อย ดีนะที่อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะวันนี้
วันนี้หนูอยู่ที่ ได้นานเลย
ใช่อ๋อนี่ไงมีสิงโตคู่อยู่ตรงนี้ นอนคู่กันอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยค่ะ
มาฟ้าอุ้ม
นี่อ่ะให้ป๊าป๊าอุ้มให้
นอนอยู่นั่น
ป๊าป๊าอุ้มให้ดู สิงโตสองตัวนอนคู่กันอยู่นะคะ
นี่ไง
น่านี่ก็มีอีกสองตัว
เป็นเผือก
อ่า ที่เราไปถ่ายกับลูกเขามาวันนั้นนี่
น่าจะเป็นพ่อแม่ของลูกที่เราไปถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเดินไปจนสุดเขาบอกว่าจะเจอช้าง เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปกันนะคะ
ตรงนี้เขาก่อสร้างอะไรอะคะ
นั่นเนี่ยเขายังทำเพิ่มอยู่
ไหนคะ นี่เดี๋ยวเขาน่าจะทำเนี่ยค่ะสวนขยายสวนเพิ่ม
ก็ทำหลัก
ตรงนี้
ไปดู
โอ้ยบาย เดี๋ยวไปดู
ต้องทำนี้ไป
ช้างกันค่ะ ไปรีบไปเร็ว ตอนนี้กำลังนั่งรอดูโชว์ช้างอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวโชว์ช้างกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าที่นี่เขาจะโชว์อะไรกันมั่ง
จะคุกเข่าลงไปครับก้มกราบนมัสการท่านหลวงพ่อ ก่อนจะเดินทำการแสดงครับทุกวันทุกรอบทีมงานของเราครับไม่ลืมคุณครูบาอาจารย์นะครับ นี่นะครับศิษย์ที่มีครู
ช้างก้มลงกราบพระด้วยนะคะ
รับรู้ที่มีอาจารย์
เดี๋ยวช้างจะแข่งวิ่งนะ แข่งเหยียบลูกโป่งไว้นะคะ เชียร์ด้วยนะ ออกกำลังกายก่อน
ไปเลยครับ
โอ้ย
วันนี้ครับแข็งอย่าง ลูกแรกลันล่าแตะหรือไม่แตะ อ๋อ ลูกแรกครับลันล่านำไปก่อนครับหนึ่งแต้ม ฟ้า โอเค สองศูนย์ครับลันล่านำไปสองศูนย์
แม่นไหมคะ
แม่นะคะ
<laughs>
ลูกที่สองของไพรแมนนะครับขอเสียงหน่อยสิ
ลันล่าปลาสองลูกแล้ว
ตอนนี้ครับจะเข้าหรือไม่เข้าครับลูกแรก ขยับ สับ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 นะ โอ้โอ้โอ้เข้าไปแล้วโอ้ยหนึ่งประตู เสียงเพลงดังขึ้นครับแดนกันหน่อย สำหรับความเป็นเรียก ศรีอยุธยา
ให้ตัวละอันเหรอคะ
ไลออนปาร์คแห่งนี้ทีมงาน
เลยยื่นเลยค่ะ
ศรี
ยื่นเข้าไปเลย
อยุธยาไลออนปาร์ควันนี้ครับโชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
อืม หนูหยิบให้เขาหน่อย เดี๋ยวเข้าไป ดูนกกันนะคะ อ๋อปิดแล้ว